วันนี้Sribal Channel นะคะ จะพาท่านมาดูไอติมแบบตักนะคะ นี่มาขายในชุมชนทุกวันเลยค่ะ ไอติมแบบตัก ไอศกรีมนะคะ นี่เป็นไอติมมะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า ไอติมที่Sribal Channel สั่งคือไอติมอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สัญลักษณ์คือกลิ้ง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 นะคะ ถ้ามีเสียงกระดิ่งแล้ว นี่ค่ะพ่อค้าเต็มใจนำเสนอไอติมตักนะคะ มาแล้วมาแล้วจอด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  วันนี้Sribal Channel จะกินไอติมแบบตักนะคะ เอาจัดมาเลย มะพร้าวอ่อนเนื้อเยอะหน่อยนึง เอาแบบมีเนื้อ นี่พ่อค้าเขารู้นะคะ จัดให้เลยนะคะ นี่ขูดขูด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มีส่วนผสมอะไรมั่ง นี่ค่ะ ได้ละหนึ่งอัน เดี๋ยวเรามานับกันนะคะ มีข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวไปแล้วมาดูกันนะคะ จะได้ไอติมกี่ก้อน1 2 3 4 5 6 7 8 8ตักนะคะ แถมถั่วอีกนี่ค่ะ ถั่วเขียวต้ม นี่ค่ะจัดมาจัดมาจัดมา8ตักนะคะ กับข้าวเหนียว นี่แล้วก็มี หลากหลายนะคะ มีหลากหลาย มีวุ้นกะทิด้วยวุ้นมะพร้าวกะทินี่ค่ะวุ้นของเขาอร่อยมากค่ะกะทิหอมค่ะSribal Channel ต้องซื้อแช่ตู้ไว้เลยนะคะ มาแล้วหิวแล้วก็ต้องซื้อละค่ะต้องจัด นี่มาดูอีกอันหนึ่งเสร็จไปหนึ่งอันแล้วนะคะ อีกหนึ่งอันสั่งแบบมีเนื้อเหมือนกันค่ะ ดูนะคะพ่อค้าคล่องมากค่ะ เพราะว่าขายประจำนะคะ มาที่ชุมชนที่นี่ประจำนะคะ เรามาดูกันเอาข้าวเหนียวไป มาดูอันนี้จะได้กี่ตักนะคะ มาดูกันลุ้นกัน1 2 3 4น่าจะ8ตักเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้Sribal Channel ได้มีคลิปดีๆเกี่ยวกับ ชุมชนมานำเสนอให้ท่านอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะพ่อค้าไอติมตักค่ะ